มันดูกระถางนี้สวยมากเลย สูง แล้วดูต้นแบบดูนะ การบานของใบเขาใบจะอวบแล้วทรงพุ่มใบมันจะเป็นพุ่มขึ้นแบบนี้ สวยมากเลย หลงรัก แบบดันกันจนแบบใบดันกันจนเอ็นออกแบะออก สวยมาก มาอัปเดตกระถางนี้หลังผ่านไปครึ่งเดือน วันนี้วันที่สิบ ไม่ถึงครึ่งเดือน วันนี้วันที่สิบสี่ก็เกือบครึ่งเดือนนั่นแหละเนาะ เอาก่อนดู เริ่มจะแตกกอกันแล้ว ไหม เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้แบบ แตกออกมาเยอะๆเลย อืม หลายต้นมาก ดู หืม หลายต้นมาก ดู โอ้ เป็นกี่ต้นเนี่ย เยอะมาก สอง สี่ หก แปด สิบ โอ้ย นับไม่ถ้วน ตัวนี้ได้ไหมนะ นี่ ย้ายลงกระถางใบใหญ่ กาบมะพร้าวสับหมดนะคะ รองก้นเป็นแกลบ แล้วก็ ขี้วัว ตัวนี้ไม่ได้หมักนะ แล้วก็ดินหมัก ดู อึ๊บ ดูรากนะ สารอาหารเยอะๆ